สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Mix Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับ Mix Reaction เอครับทุกคนก็สำหรับ Mix Reaction ในคลิปนี้นะครับทุกคนมิกก็จะมาดูรายการ WxY EP ที่ เจ็ด นะครับของหยิ่นแล้วก็พี่วอนั่นเองนะครับทุกคนก็เดินทางมาระยะหนึ่งจนมาถึง อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะครับผมก็จะมีโมเมนต์จะมีกิจกรรมจะมีการเล่นเกมแบบให้เราได้แบบสนุกสนานมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับทุกคนก็ก่อนไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็ใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนก็ถ้าหากว่าใครดูไปแล้วหรือว่าใครยังไม่ดูนะครับเนี่ยก็มาดูไปพร้อมๆกับมิกไปด้วยกันเลยนะครับทุกคนโอเคงั้นเราไปดูกันเลยครับ
เมื่อบ่เห็นดินี่
สิปิดตาอยู่เนี่ย
ปวดแมงเลย
มานั่งพี่
ใส่
เออ
ผ้ามาเห็นอย่าง
อีสาน language ก็มานะฮะ
โอ้ยอย่าเฝ้า
เอ้าตอดบ่ได้ตอด เจ้าของภาษาปะ
ย้อนรอยกลหลัก
แฮงบันดาลใจพี่ ค่อยได้จากเจ้าเลย
รีวะ ป้าดโธ่
โอ้ สวยอีหลีบ่
สวยแห้งสวยแห้ง
โอ้
ขอบคุณอายอีหลีเด้อ
อ้ายอีหยังล่ะ
ชอบความภาษาอีสานอะ
คอยแฟนเจ้าแล้ว
โอ้ย
คอยแฟนเจ้าแล้ว
โอ้ยแฟนกัน
มึงจะเล่นใหญ่ทำไมวะมึงจะมีห้วยทำไมวะ
เว้ย
อืมเรียกพี่ไม่ เรียกพี่ไม่พอใจนะครับต้องเรียกแฟน ชอบความโอ้เปิดตัวมาแบบ ภาษาอีสานมาเวอร์เขาก็พูดได้ดีอยู่เด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ my god เหนื่อยมาก
เราต้องเปิดเป็นอีสานไหม
ฟังงานเหรอ
พบกับ
W เอก Y อ่ะ
เออใช่ มาสามสี่พบกับให้การ
เอ้ยเคยอีสานถู สุดอะ
W W X Y
เอก Y ขับ
กับหมวดกลางเนี่ย เราต้องอยู่ฝั่งนี้นี่มา W
X
X Y ครับผม
อ่ะมาโอเค
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Prince Theater
Heritage Stay นะครับผม
ครับผม และเมื่อกี้นะครับเราเปิดตัวมาด้วยภาษาอีสานภาษาถิ่นแล้วครับแสดงว่าคลิปนี้เราจะมาแข่งกันเรื่องเกี่ยวกับภาษา
ครับ อ่า
<laughs> หัวเราะรอเราได้ปะเนี่ย
คุณเนี่ยพร้อมหรือเปล่า
โอ้โหเรื่องภาษาผมถนัดอยู่แล้ว
คุณได้ภาษาอะไรบ้างเนี่ย
โอ้ยอย่างจีนอังกฤษ
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
mango
ไฟแช็ก
หึหึซิโป
อ่ะ
เตา
อังโล
อ่าเยี่ยม
มันตก
<laughs> มีดด้วย
โอ้โหสับแม่ง เออแล้วอย่างคุณนะ
โอ้โห
อย่างภาษามันก็ต้องมีได้บ้างแหละอ่ะ
โอ้
อะไร
สักภาษา
ผมเนี่ยต้องบอกว่าฝรั่งเศส
เอามาสักสักหนึ่งเทคมา
ฮะ บองชูมองเซียมองมองอะไรล่ะ เดี๋ยวกูต่อย
โอ้
ผมว่าเรามาเล่นเกมเลยอะดับเบิลยู
เวลาเขินนี่ชอบใช้กำลัง
เอ็กซ์ วาย มันต้องเล่นเกม
อ่ะ
กันจังเลยเนาะ
แข่งกัน
จัดมาดิจากสถิตินะครับ
ครับผม
บอกไว้ว่า คุณชนะบ้างไหมนะ
เฮ้ย มันก็ต้องมีวันของผมบ้างวันนี้แหละวันของข้า
ชนะอยู่
เกมภาษามันถนัดอยู่แล้วรู้จักภาษาที่พูด
อย่างสีเหลือง
เย็น
เดี๋ยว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 
ครับผมซึ่งเกมการแข่งขันของเราวันนี้ก็คือมาแข่งกันทายคำศัพท์ของวัยรุ่นเนี่ยปี สองพันยี่สิบ กันครับ
อย่างเช่นสีเหลือง
ก็คือ ไม่จบอีกเหรอ
ไม่จบจากสีเหลือง
ซึ่งใครแพ้เนี่ยจะโดน หนีบแบบนี้นะครับ ปึ๊บ
อื
ใช่ก็จะโดนทำโทษแบบนี้ซึ่งรางวัลของผู้ชนะก็คือนี่เลยครับสตรอเบอรี่ยูสุแล้วก็เลมอนทาร์ต
ม
ใช่ครับซึ่งคนชนะก็จะถูกอย่างนี้นะครับ
นะครับผม ไม่จบอีกเหรอ
พร้อมไหม
พร้อมจ้ะ
คำแรกคำว่า ดุ้ง
ฮะฮะดุน
ดุ้ง
ดุ้งดุ้งไม่ใช่ไม่ใช่ดุ้งใจเย็น ดุ้ง
พร้อมแล้วมีเวลาสามสิบวิในการเขียนนะคะ
อ๋อ ดุ้งคือแบบ
สองพันยี่สิบใช้คำว่าดุ้ง
ผมไม่เคยเห็นคำนี้มาก่อนเลยนะว่าใช้กับ
เขาใช้กันทั่วบ้านทั่วเมือง
จริงเหรอเขาใช้กับอะไร
ดุ้งมาก
สมมติบอกว่ามีคนเดินมาแล้วก็บอกโอ๊ยคนนี้ดุ้งเวอร์
<laughs>
สามสองค่ะโชว์คำตอบ
เฮ้ยอย่าเพิ่งมันต้องเขียนยาวปะ
เฮ้ยยี่สิบวิแล้วยี่สิบ
ไม่ต้องแล้วแต่ความเข้าใจของคุณค่ะ
โดนใจ ขนลุก
แปลว่า
มันตีความหมายได้หลายความ
เฮ้ย มันคืออะไรวะ
ขนลุก
แปลกประหลาดใจหรือขนลุกคุณโดนไหมนี่หนึ่งอันค่ะ
ได้ครับ
รอไปก่อน
อ่าเริ่มที่พื้นฐานก่อนแล้วกัน
อืม
อ่ะ
ข้อแรกพ่อก็แพ้ไปเลย
คำที่สองนะคะ
อันนี้คือ
เปียสกี
ฮะ
เปียสกี
เปียสกี
ยกตัวอย่าง
ยังไง
สถานการณ์บายเช
อันนี้นะคะสถานการณ์ตัวอย่างนะคะเปียสกี
อ่ะตัวอย่าง
เออเออ
เอาเราไม่ได้ดูด้วยใช่แล้ว
มีการสาธิตอ่ะ
เขียนยาวจังวะ
เอาคำตอบมาค่ะ
เอ อ เกลียดมาก เสียวมาก มั่นใจ
คนที่
พี่วอถูก พี่วอ นะ
พี่เดี๋ยวแป๊บนึงทำไมรู้อะไรแบบนี้
รู้ได้ไงวะแอบซุ่มมาไปแหละแอบซุ่มแบบ รู้จักอะไรแบบนี้มาไปแหละ
<laughs>
อ่าสไตล์สไตล์แบบคำผุนแล้วกัน
รู้แล้วว่าใครจะชนะใครจะแพ้เนี่ย
ผมต้องมีจริตกว่านี้ฮะ
เข้าถึงวันนี้
เข้าไปเป็น
คุณอย่าไปคิดเยอะ
เข้าไปเป็นเขา
เหนียงหมา
คำต่อไป
ผมได้ผมได้คำนี้ผมมาคำนี้ผมมา
สถานการณ์
โชว์คำตอบค่ะ
เหมือน เหมือนหมา
อันนี้นะคะไม่มีใครถูกเลยทั้งสองคน
ไม่มีใครถูกเลยนะ
เหมียนหมาแปลว่าไม่สวย
เหมียน
โดนทั้งคู่ค่ะ
ไปเอาโดนทั้งคู่ค่ะโดนทั้งคู่ค่ะ
ไม่สวยค่ะ
คำต่อไปนะคะพูดได้ไหมพี่จี้
พูดได้ไหมพี่จี้
เขียนค่ะ
คนคิดนี่เป็นกระเทยใช่ไหมเนี่ย คนคิด คนคิดเกมเนี่ย
ยินใช่ฉันยินค่ะยินได้ค่ะ
จริงไหม
ถือว่าทำลายการได้ยิน
โอ้โห
ติดหูไว้ไหม
ต่อไปนะคะ
อ่า
อ้าว
พร้อมนะคะ I have สติ
ก็มีสมาธิไง
คุณหมอถูกต้อง
เฮ้ย
มันไม่ได้ใช้กับสถานการณ์เมาเว้ย
ก็ตรงตัวเลยอ่ะ
ทำไมคุณไม่เมายังไหวอ่ะ
ก็แบบไม่มีสติเว้ยตอนเมาอะไรอย่างเงี้ยมีสติ I have สติ
คุณมีสติไหมเนี่ย
พี่วอต้อง ไป
I have สติ
สอน อนันต์เพิ่มเติม
I have สติ
ไม่รู้จะติดตรงไหนแล้วอ่ะตรงนี้แล้วกัน
แล้วแหละ
อะไรวะโอ้โห
กระดูกวนอีกแล้ว
มาค่ะพร้อมนะคะ อย่ามาเก่งกับกูนะอีปะทอง
ซิโตน
อย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทอง
อีปาทอง
เปิดค่ะ
เริ่มไม่มั่นใจในคำตอบขึ้นทุกทีทุกที
อย่า
อ่า เออถูกทั้งสองคนค่ะไหนลองคุณลองพูดใส่กันสิ
อย่ามาเก่งกับกูนะอีปะทอง
เชิดรู้จักไหมคำว่าเชิดอ่ะ I don't care Boston
อะไรไม่ ได้อ่ะ
I don't care
คิดว่าใช่กูมั่นใจอย่างเงี้ยทุกรอบแบบไม่ถูกสักรอบ
คุณอยากให้ใครเห็นค่ะค่ะ ไม่มีใครถูกเลย
มันคำว่าอะไรหรอ
เหลือเหลืออีกครั้งหนึ่งอืมเสื้อเพื่อน
โอ้ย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 
อ่ะ
อุ้ยคนมีเหนียงอะ
อ่ะติด
คิ้วเลยเหรอ
เอ้ยน่าร
โอ้
ไม่ใช่
ัก
ติดป่ะวะ
มาลองดูอึ๊บ
โอ้ยน่าจะเจ็บ
<laughs> เจ็บ
อ่ะได้
คำต่อไปนะคะคำว่าเยี่ยวมาก
เยี่ยม
ใช่ป่าวะเริ่มไม่มั่นใจแล้ว
ห้าสี่สามสองมา
เยี่ยมมากโอ้ยใจตรงกันสุด
มีกอไก่เบิ้ลมาด้วยเหรอสื่อถึง inner นะ
inner ต้อง inner
อ่ะคำว่าเยี่ยมมากมีแบบสองคนนี้มีสถานการณ์ไหนแบบว่าที่เกิดขึ้นแล้วแบบเราอยากพูดคำนี้ให้ให้กับพี่หยินบ้างไหมพี่บอก
ก็มีกินน้ำบ่อยๆอะ
เออเยี่ยวมากก็ก็เลยต้อง
เยี่ยวเยี่ยวตลอดเลย
มันไม่ใช่แล้ววะ
น้ำแก้วเดียวเยี่ยวประมาณสี่รอบถือว่าเยี่ยวมากอยู่นะ
เออก็เยี่ยวมากครับ
อ่าเยี่ยมมากอ่ะโอเค
คำสุดท้ายก็คือคำนี้ถ้าเกิดใครตอบถูกอะคนนั้นชนะ
ที่เล่นมา
ก็แข่งขันทั้งหมดอะ
มันไม่ได้ปะมันไม่ได้ปะ
ได้ได้อย่างน้อยก็มีโอกาสชนะ
เออไม่ก็ทำไมอ่ะ คำสุดท้ายนะคะคำว่าเกลเกล
เกล เกลโอ้โหตีความหมายยากเลยอ่ะ ยกเลิกเงี้ยปลาแก้วอ่ะ
ได้แล้ว
โอเคได้เลยได้
เร็วอะไร
ตุยตาย
กลับให้กลับนะให้กลับนะ
เพราะว่าแก้
อ่ะ
ก่อน
เออแก้วก่อนละ
ไปก่อน
เออ
เออ
กลับกลับเลย
แล้วกูที่ทำมาทั้งหมดอะ กูเพื่ออะไรวะแล้วกูที่ทำ
เฮ้ยอนันต์ชนะว่ะ ไม่มีอะไรแน่นอนกับรายการนี้อะเนาะ
โอ้ดูทั้งหมดดิ มันได้เหรอ
งั้นนี่ผมให้ ปึ๊บ
อ่า
กติกาอะไรวะเนี่ย
กติกาแบบใหม่สองพันยี่สิบ
กูพยายามแทบตาย
สวยเลยอ่ะเหมือนติดกิฟเลยอ่ะ
แปลว่าอะไร คะแนน
อ่ะอีกคะแนนพิเศษใช่ไหม
อ่าคะแนนพิเศษแบบสับแปลว่าอะไร
แบบสับ สับอะไรวะมีสถานการณ์ไหม
วันนี้เธอสองคนอ่ะแบบสับ
แบบสับ
อะไร
คำอธิบายยาก
ให้พี่หยินนะ
เอ้า
เออแบบสับมันคือดีมาก
อ่ะ
ดีมากมันเลิศมาก
อันเนี้ยแบบหวานรู้ป่าวว่าแปลว่าอะไร
อะไรอ่ะ
แบบหวานรู้ป่าว
น่ารักแปลว่าน่ารัก
คืออะไรอะ
แบบหวานรู้ป่าว
น่ารักแปลว่าน่ารัก
งอ
อ่า
งอ
อ่าออกมานับออกมานับ
เอาออกมานับมาออกทีละอันหนึ่ง
โอ้ยไม่ต้องนับแล้วมั้ง
อ่ะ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 
และผู้ชนะของวันนี้นะคะ ได้แก่
คือผมแบบชนะแบบใหม่เลยอันนี้ก็คือ ทั้งเก้วทั้งเก่าอ่ะเข้าใจปะแต่ก็ยัง แบบ
โอ้โห
แบบหวานอยู่แต่ก็ยังแบบหวาน
พูดอะไรหน่อยไหม
เกือบแล้วพ่อเกือบแล้ว
มันแบบไม่สากลอ่ะ <laughs> มันไม่สากลอ่ะ
ความนอยอีกแล้วเหมือนเหมือน อี พี นั้นเลยอะ อี พี ที่พายเรือเป็ดอะ
เริ่มที่ผมเลยครับเสนอคำว่า อย่ามากาวดิ
อย่ามากล่าว
แปลว่าอะไร
เฮ้ยอย่ามามั่วดิแม่งกาวอ่ะ
อันนี้ของผมมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ผมใช้ เรียกนะครับเวลาเขินๆ
ได้เหรอวะ
สร้างงานศิลป์แปลว่าอะไร
สร้างงาน
มันคือแบบถ้าเราจะขออนุญาตไปอึไปขี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แบบเราจะเขินได้ไหม
อ๋อ
เราก็แบบว่า
ไปอือไป
ขอตัวไปสร้างงานศิลป์แป๊บนึง แล้วมันสามารถแยกแยกไปอีกว่างานศิลป์ประเภทไหนถ้าเกิดเราท้องเสียมากๆก็มันก็จะเป็นแบบ abstract อะไรอย่างเงี้ย
คำที่แม่งโคตรกาวเลยคำที่แม่งโคตรกาวเลย
พี่วอขอคำเดียวรู้เรื่องเลยได้ไหมเนี่ย
ครับผมงั้นแสดงว่า สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมได้สร้างคำว่าอย่ามากาวดิกับคำว่าอะไรนะ
อ่าผมสร้างงานศิลป์ครับ
ซึ่งใครเอาไปใช้นะครับก็โปรดถึงนึกหน้าผมด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังจะต้องไปที่ที่ก็นึกหน้าพี่วอไว้ขอตัวไปสร้างงานศิลป์สักครู่ใครใช้เสร็จแล้วเนี่ยก็มาบอกนะครับว่าเป็น
ครับผม ใช่
งานศิลป์รูปแบบไหน
ใช่พอพอพอใช้หมายถึงใช้ห้องน้ำเสร็จแล้วนะครับ ออกมาแล้วก็เข้ามาบอกเราว่าเป็นงานศิลป์ประเภทไหน
โอ้ย
ใช่ยุคเรเนซองส์
เรนาซอง
อะไรนะ
เรนาซอง
มั่วไปหมดเลยกู
เป็นไงคำสองพันยี่สิบ
กาวไปหมดแล้ว
ที่ถามมามีชอบคำไหนอะไรปังๆเป็นพิเศษบ้าง
คือแบบทุกคำคือแบบสับ แล้วอย่างพี่อะชอบคำไหน
โอ้มีหลายคำนะ มีมีอันนึงอะ ขยี้จุดแต่ไม่ได้เอา
อ๋อขยี้จุดแปลว่าอะไร
แบบ ไป
โดนมากๆอ่ะ
ไปเจออะไรที่แบบตรงสเปคอะ
อันนี้มันง่ายไป
ว่าเจอว้าว
แล้ว
มันมันแบบขยี้จุดมาก
อ่ะแล้วถ้าถ้าเกิดคนนี้ตรงสเปคเราจะพูดว่าอะไร
อ่ะขยี้จุด
เฮ้ย
ขยี้จุด
อื
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสถานที่นะครับ Prince Theater
ม บี้ไปเลยบี้ให้ละเอียด
อือฮึ
อะไรต่อ
Heritage Stay นะครับผม
ครับผมที่
บอกเลยว่า
เป็นสถานที่ให้เราได้มาแข่งเกมกันสนุกๆนะครับเพื่อ
Heritage
ใช่
ให้ทุกคนได้ดูกันครับ
ให้เราได้บัญญัติคำใหม่
ใช่ครับ
เช่นสร้างงานศิลป์แล้วก็อย่ามากาวดิ แบบว่าแบบสับไปเลย
อย่ามากล่าว
อืมใช่
ครับผมสับมาก
เฮ้อ
<laughs> เทปที่สับมากไงก็ฝากทุกคนติดตาม WxY ของพวกเราด้วยนะครับที่ช่องอะไรนะ
ช่อง Rookie Thailand ครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็สับไว้นะครับ
ใช่แล้ว แล้วผมก็ลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายจ้า
ได้ครับ
อืมขยี้
ขยี้จุดขอบคุณอีหลีด้วยไอ้
อี
อายอย่างอ่ะ คอยแฟนเจ้าแล้ว
อุ้ย
<laughs> อะไรวะ
ไม่ได้ปะ
อ่า
มัน
อ่า
อ่ากินไปแล้วเลียไปแล้วเลีย
โอ้ยโดนปากหนึ่งเข้าปากสอง ทุกคนไอ้บทที่บอกว่า อะไรวะที่ที่บอกว่าข่อยบอเป็น พี่เจ้าแล้วข่อยเป็นแฟนนะเปลี่ยนจากแฟนเป็นข่อยเป็นผัวเจ้าแล้วเลยวะ โอ้ยจบแล้วเย้ ครับทุกคนก็จบลงไปแล้วนะครับกับ WxY EP ที่เจ็ดนะครับกับการทายคำศัพท์ในยุค สองพันยี่สิบเอ็ด คือแบบว่า <laughs> ชอบคอนเทนต์นี้จังเลยอ่ะคนคิดนี่ต้องแบบคนคิดคอนเทนต์นี้นะคือต้องแบบว่า <laughs> ตามทันโลกทันสมัยมากๆเล่นเอาแบบหยิ่นกับพี่วอคือแบบว่ามีแบบช็อตไปหลายคำอยู่แต่ว่าเขาก็ตอบออกมาได้แบบว่าเอ้ยดีนะเว้ยเพราะว่าบางคำน่ะมียังรู้สึกแบบว่าเราเราเก็ตนะแต่เราอธิบายออกมา ไม่ได้นะครับทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้ก็เป็นก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่แบบสนุกถึงแม้ว่า แต่ก็ยังคงแฝงความโมเมนต์แบบ น่ารักน่ารักเข้ามาอยู่ด้วยนะครับทุกคนก็โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยมีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย